ทำบุญค่ะ
เนาะคนละ 500ไปเลยเนาะฉ่ำๆเพราะเราแจกปั๊วๆอยู่แล้ว ดูแจกปั๊วๆอยู่แล้วแม่นะคะเลยไปกลัวค่ะ
ลอก 49 แม่
นะคะฝากจิ้มลิงก์เห็นเลขอะไรพิมพ์ขึ้นมาเลยค่ะ
คุณแม่ดูนะ
นะคะใครอยากเข้ากลุ่มฟรีบ้างคะกด
คุณแม่ดูนะ
ใครอยากเข้ากลุ่มฟรีรัวหน้า
เลขทูปอะตรงกลางอะมันหายมันจุดได้
ว้าวขึ้นมาค่ะ ใครอยากเข้ากลุ่มฟรีรัวหน้าว้าวขึ้นมาจ้า
489 แม่ดูนะคะ แม่ดูนะคะนี่จุดได้489นะคะเลข 8 หายนะคะเลข 8 หาย
แม่วันนี้จุดกลางหุ่นไซนัสนะจ๊ะ 4 มาแล้วนะแม่เนาะ4นะคะ
49 คนซื้อเยอะมาก
ฟาดค่ะฟาดฟันเลยจ้ะนะคะเมื่อวานฉ่ำมากค่ะหนูไม่พูดเยอะ
49คนซื้อเยอะมาก
นะคะก็เป็นบุญเป็นบารมีของเราไปนะแม่เนาะ
และหนูเน้นที่ฮานอยปกติหนูเป็นเจ้าแม่ฮานอยปกติอยู่แล้ว
ในกลุ่มสุดปังค่ะเจ๊บอลสุดปังค่ะเจ๊บอล
ฝากด้วยนะแม่นะฝากจิ้มที่ปักหมุดแล้วกดเพื่อนๆให้หนูด้วยนะขอบพระคุณมากค่ะ
โอ้โหกลุ่มหนูแตกค่ะไม่ต้องพูดถึงเลย
แตก
นะคะฮานอยเราปังมาก
รีบกดเข้าลิงก์เลยค่ะเร็ว
49นะคะจิ้มลิงก์ที่ปักหมุดเลยนะคะเข้ากลุ่มวีไปเลยแม่ไม่ต้องห่วงค่ะไม่ต้องเสียตังค่ะเข้ากลุ่มฟรีค่ะวันนี้ฟรีไปเลยเร็วๆค่ะ
ใครเข้ามาเลยคนดูทำไมอยู่ที่ 2,600 489แน่เลยไม่ใช่ค่ะหนูคิดว่าจะเป็น453หรือเปล่าแม่
ด่วนค่ะ เนี่ยนะ
นะคะ
ลิงก์ที่ปักหมุดเป็นกลุ่ม VIP ของหนูฟรีใครอยากเข้าเข้าค่ะใครไม่อยากเข้าไม่เป็นไรอยากเสียเงิน199ก็
ทักเพจมาเลยค่ะ
ทักเพจค่ะ
คุณแม่หนูจะบอกว่า
199โอนแล้วแจ้งสลิปนะคะแล้วเดี๋ยวให้แอดมินส่งลิงก์ให้ส่วนใครอยากเข้ากลุ่มฟรีก็จิ้มลิงก์ตรงนี้เลย
คุณแม่หนูจะบอกว่าตอนนี้ปูหนูนะคะเหลือลงสีอีก 3วันเสร็จนะคะมีใครอยากมาบ้านหนูไหม
นะคะ ไม่ได้ 500 ค่ะ
อุ้ยคนอยากเข้ากลุ่มเยอะเลยนะคะ
กรีดมากสาธุวันนี้ไปทำบุญกับปู่มาจ้าอ้า เลิศ49ปู่เน้นให้แล้วใช่เลข 8ตัดหายไปเลยค่ะ49เน้นๆตรงๆไม่ต้องกลับ
คุณดูเยอะก็พูดง่ายเนาะ ฝากด้วยค่ะสวัสดี 2,900 คนดูจ้า
พอให้ 49ค่ะ
วู้คนดู แม่มาจากไหนกันแม่ใครยังไม่เชื่อใจหนูนะคะ
49ค่ะ
ใครยังไม่เชื่อใจหนูนะคะหรือใครเพิ่งเข้ามาดูหนูใหม่นะคะ
จบ และเน้นน้อยปกติ นะคะหนูพูดตลอดเน้นน้อยปกติแล้วก็ VIP
ให้ดูเป็นแนวทางก่อนนะแม่นะให้ดูเป็นแนวทางก่อนนะคะ
ใช่ค่ะปฏิหารย์โอ้โหทำบุญสุดฤทธิ์แม่
หนูเน้นที่ฮานอยปกติแล้วก็ VIP นะคะย้ำนะคะเน้นนอยปกติและ
วันนี้ทำบุญอีกช่วยชีวิต โคกระบืออีก ไถ่ชีวิตโคกระบืออีกแม่วันนี้
VIP นะคะใครมีงบมีทุนนะคะไปฮานอยพิเศษด้วยก็ได้
8,500 บาทอุ้ยสาธุบารมีเจ้าค่ะยกบุญให้ปู่ศรีสุโธย่าศรีปทุมมาให้หมดเลย
นะคะไม่ว่ากันค่ะความชอบของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะทุกคนค่ะ บางสิ่งบางอย่างนะคะเราควรให้โอกาสกัน
นะคะให้เจ้ากรรมนายเวรของนายปุญญวีโอ้ยนาย
นะคะด้วยความรักความเมตตาของเรานะคะ
ข้าพเจ้านายปุญญวีสายเทวีนะคะและก็แม่ๆทุกท่านขอให้ทุกคนปังปังเฮงเฮงดูแนวทางหนูให้รวยรวยรวย ปังมากค่ะแม่ดูครั้งแรกถูก50เลิศ ยืนหนึ่งว่าแล้วว่าต้องเข้า 49 เลข8มันหายจริงค่ะ
แม่ท้ายไลฟ์สดหนูจะให้เข้ากลุ่มนะ เนาะ
พี่หัตถชัย first
ฝากจิ้มลิงก์ที่ปักหมุดแล้วกดเพื่อนๆหน่อยนะคะขอบพระคุณมากๆจ้า
เข้ากลุ่มจิ้มลิงที่ปักหมุด
ใครแอดแล้วนะคะเดี๋ยวหนูแจกคนละ 500นะ4คนนะแม่มีงบ
เร็วค่ะ ด่วนนะแม่นะ
2,000 เด้อ
ลิงก์ที่ปักหมุดเข้ากลุ่มฟรีเลยเป็นกลุ่ม VIP หนูเอง
สวัสดีโอ้โหสวัสดี 3,000 คน
ไปค่ะ
แต่ก่อนหนูคนดู 3,000 อย่างนี้นะแม่หนูก็คิดถึงเนาะคิดถึงบรรยากาศเก่าๆนะแม่เนาะว่าหนูเคยมีคนดูเนี่ย 3,000 คนอย่างเงี้ยเหมือนอย่างเงี้ยนะคะ
หวยลาวหนู4งวดติด
ดูก็กลับมาทำให้มันเหมือนเดิมนะแม่เนาะ
หวยลาวหนู 4งวดติดงวดที่แล้วจุดได้
ขอบคุณทุกคนที่ยังเมตตานะคะผู้ใหญ่ที่เมตตาหนู
892 ออก 2882 ค่ะเลขทูบเลยไม่ต้องกลับไม่ต้องอะไรไม่ต้องแปลตัวอื่นค่ะ
นะคะขอบคุณทุกคนที่รักหนูหนูจะทำให้เต็มที่ที่สุด นะคะอย่าเพิ่งไปดูแค่วันเดียวค่ะทุกคนค่ะอย่าเพิ่งรักหนูแค่วันเดียว
แนวทางหนูน้อยด้วยหนูขอกล้าการันตีว่าแนวทางหนูน้อยด้วยค่ะ
นะคะเราต้องรักกันตลอดไปนะคะ หนูก็ไม่ใช่
อุ้ยรุนบนค่ะบนแตกอีกโอ้
พูดตรงๆเลยหนูเนี่ย นะคะเป็นคนวาง
วันนี้ฟันห้าห้ามาจริงๆ 85 แต่ไม่มี 85มี 59 วิ่งลูดได้ห้า
หนูเนี่ยเป็นคนวางแนวทางนะคุณแม่นะหนูเป็นคนวางแนวทางอยากให้ทุกคนปังอยากให้ทุกคนเฮงเหมือนกัน
นิดเดียวเอง
วิ่งลูดได้ห้าใช่วิ่งลูดได้ห้า
เกือบแตกสาม
ห้าหน่อยแรกอะแม่ ห้ามาจริงๆหนูฟันห้าค่ะ
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
รอแตกสามตัวแม่จริงๆแตกสามตัวยากนะคะ
หนูก็ทำให้มันเต็มที่ที่สุดค่ะ
กิ๊กค่ะวันนี้ถูกกับเจ๊บอลแล้วค่ะได้5 บาทเลิศพี่แพรวานะคะ เลิศค่ะใครได้อย่าลืมทำบุญให้ปู่ศรีสุโธย่าศรีปทุมมาด้วยนะคะแม่พี่หญิงทิพย์แม่พายทองคำนะคะแล้วก็
สายด่วนนะคะ 4:30 เด้อยังไม่ได้ทำนะแม่นะ
เทพอินแปงนะครับ สี่องค์สี่หูห้าตานะคะอย่าลืมทำบุญด้วย
ตอนนี้หนูอยู่นครสวรรค์แล้วนะคะสวัสดี
ปังค่ะเชื่อหนูเลยว่าปัง
3,500 คนดูค่ะ
ทำบุญค่ะ แต่อย่าทำให้ตัวเองเดือดร้อนนะแม่นะเอาให้ตัวเองแบบฉ่ำๆไปเลย นะคะสร้างบุญบารมีให้ตัวเอง
น้อง ราคาเท่านั้นนะ
อืมยังไม่เป็นไร
แนวทาง
สวัสดีค่ะ ได้ค่ะ อ๋อดูอยู่ใช่ไหมคะขอบคุณค่ะ มี FC มาด้วยค่ะทุกคนค่ะเห็นไหมเขาก็รู้เนาะว่าเจ๊บอลอยู่ที่นี่เนาะทุกคนอุตส่าห์หลบแล้วนะคะ นะคะสวัสดี 3,500 คนดูจ้าใครเข้ามาแล้วนะคะฝากกดไลค์กดแชร์คนละ1ไลค์1แชร์ก็ได้ค่ะนะคะ